สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆทำง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำผัดผักคะน้าฮ่องกงกับกุ้งสดค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่กาญจน์ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ พี่กาญจน์มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ก็มีคะน้าฮ่องกงค่ะ สามร้อยกรัมนะ หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งขาวแกะเปลือกไว้หางประมาณ สิบ ตัวนะคะ ตามด้วยนะคะ กระเทียมสับ สองช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ใช้กระเทียมจีนนั่นแหละ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทำด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้ใส่แค่ หนึ่งช้อนชาพอ น้ำตาลทรายนะคะ ตัดรส หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชานะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะผัดคะน้าฮ่องกงของเราเนี่ย มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็จัดการนะคะ เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่กระเทียมลงไปผัดได้เลยค่ะ เราก็จะผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกหอม อืม เอาตะหลิวคุยไปคุยมานะคะ ตอนนี้นะคะ เราใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่กุ้ง เราก็เร่งไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างแรงได้เลย เพราะว่าถ้าจะเอาแรงตอนนี้ กระเทียมก็จะไหม้นะคะเพื่อนๆ กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งสดตัวโตๆของเราลงไปเลยค่ะ จัดการผัดเลยนะคะ กุ้งไซส์ใหญ่ๆ ของเพื่อนๆนะ จะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ใช้ได้หมดแล้วค่ะ อันนี้พี่การเพียงแต่สาธิตให้ดูนะคะ เราก็ไปดัดแปลงเอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่เลยค่ะ คะน้าฮ่องกงของเรานะคะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องพลิกกุ้งนะคะ ยังไม่ต้องกลับไปกลับมา เราใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เร่งไฟได้เลยค่ะ ทำเป็นแบบไฟลุกท่วมกระทะก็ได้นะคะ แต่พี่การกลัว <laughs> เอาพอประมาณพอดีกว่า เราก็ผัดนะคะ ให้คะน้าเขาสลบ คะน้านะคะ เพื่อนๆขาเวลาเราผัดเนี่ยเราต้องทานตอนที่เขาร้อนๆนะคะ จะอร่อย ถ้าเราผัดแล้วเราค้างไว้นะ เพลิดเพลิน เอาไปทำธุระสัก สองสาม ชั่วโมง กลับมาทาน มันก็เซ็งๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราผัดผักเนี่ยต้องทานร้อนๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ แต่คะน้าฮ่องกงเนี่ยเวลาเราผัดนะเขาจะนิ่มนะคะ ไม่แข็งค่ะเพื่อนๆ กุ้งก็ตัวโตๆนะคะ อ่า วันนี้พี่กาญจน์ได้จัด โปรตีนแบบจัดหนักเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเอ่อเรามีเด็กอยู่ที่บ้านก็หัดให้เขาทานผักได้นะคะ คะน้าฮ่องกงไม่เป็นผักที่ไม่แข็งนะคะ แล้วก็ทานง่าย เราก็เอ่อให้กุ้งตัวโตๆกับสมาชิกของเรา ท่าทางคงจะฟินน่าดู เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักคะน้าฮ่องกงกับกุ้งสดของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ